แดชแคมวินาทีเกิดเหตุ จุดจบของฟิลานโด คาสตีล วิดีโอแดชแคมแสดงให้เห็นการเผชิญหน้าเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่จะนำไปสู่ความตายของฟิลานโด คาสตีล โดยฝีมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจ MINNESOTA ฟิลานโดถูกเรียกให้จอดรถที่FALCON HEIGHTSเมื่อเดือนกรกฎาคม 2016 เจ้าหน้าที่เจโรนิโม เยเนสกล่าวว่าเป็นเพราะฟิลานโดละเมิดกฎจราจร แต่เขากลับวิทยุบอกเพื่อนร่วมงานว่าฟิลานโดมีลักษณะตรงกับผู้ต้องสงสัยในการโจรกรรม ชายวัย 32 ปีรายนี้เสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บของเขา แฟนสาวของเขาได้ถ่ายทอดผลสุดท้ายที่น่ากลัวไปยัง Facebook เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยิงเขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมและยิงอาวุธปืนโดยประมาท แต่ถูกตัดสินให้ไม่ต้องรับโทษใดๆในทุกข้อหา